วันนี้จะพามาเยี่ยมชมที่พักแม่กำปองกันนะคะ ที่พักชื่อสำราญชนค่ะ อันนี้บริเวณห้องพักของเรานะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเป็นน้ำตกเนาะ มีเสียงน้ำตกไหลผ่านตลอดทั้งคืนเลย สภาพก็จะเป็นแบบเป็นบ้านๆเป็นโฮมสเตย์น่ารักมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องของเรากันนะคะ ระหว่างทางเดินไปในห้องสองข้างก็จะเป็นไม้แบบเนี้ย สวยน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะ ซ้ายมือที่เห็นเป็นรูๆตรงนี้ นี่เป็นห้องพักของเราคืนนี้ค่ะ มีน้ำให้สองขวด มีสองแก้ว มีทิชชู่ มีปลั๊กพ่วง ที่นอนก็น่านอนดูแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำตกไหลผ่านฟังเสียงตลอดทั้งคืน นี่สภาพห้องน้ำนะคะ ก็สะอาดนะ แล้วก็มีทิชชู่ให้ มีเครื่องอาบน้ำให้นิดหน่อย มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ แต่ว่าน้ำที่นี่จะไม่ได้สะอาด แล้วก็ใสเหมือนน้ำในกรุงเทพเนาะ เหมือนน้ำประปาแบบเนี้ย เหมือนเขาน่าจะเอาน้ำจากน้ำตกขึ้นมาใช้นะคะ อันนี้สภาพข้างนอกของแม่กำปองค่ะ สองข้างทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฮมสเตย์ เป็นร้านขายของนะคะ ก็ค่อนข้างคึกคักกันเลยทีเดียว เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ สามารถเดินหากันได้ อันนี้เรากำลังเดินไปวัดแม่กำปองค่ะ เป็นวัดเล็กๆในหมู่บ้านค่ะ อันนี้เราก็มาเดินต่อกันในหมู่บ้านนะคะ โซนนี้จะค่อนข้างคึกคักกันมากเลยทีเดียว อันนี้มันไข่หวานอร่อยมากนะคะ แล้วก็จะมีพวกอาหารพื้นเมือง ไส้อั่ว ก๋วยเตี๋ยว อะ เยอะแยะไปหมดเลย มีข้าวซอยด้วย อันนี้โค้กวุ้น ขายดีมากเลยนะร้านนี้เห็นคนซื้อเยอะมากเลยนะคะ มีคนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนเย็น โซนนี้คนชอบมาถ่ายรูปเล่นกัน บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ถึงไฮซีซั่นนะคะ ก็อากาศกำลังเย็นๆ คนเริ่มกำลังจะมาเนาะ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้
อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านนั่งชิลในหมู่บ้านแม่กำปอง ร้านนี้ก็ น่านั่งมากเลยนะ แบบข้างล่างเขาจะเป็นแบบน้ำตก นี่ลงไปแบบนี้ได้เลย น้ำเย็นมาก